เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา พระมหาประพัฒน์ จิรวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ตัวแทนวัดพระธรรมกาย ได้เดินทางไปร่วมพิธีทอดกฐินประจำปี โดยในช่วงสายได้ร่วมพิธีทอดกฐิน ณ วัดจันโกน ซาบาจานีน เคนโดรวิหาร ที่มีสมเด็จพระบานาสีมหาเถโร สมเด็จพระสังฆนายกแห่งบังกลาเทศเป็นเจ้าอาวาส และในบ่ายวันเดียวกันยังได้เดินทางไปทอดกฐิน ณ วัดพุทธจิตกอง วัดของสมเด็จพระญาณสิริมหาเถโร สมเด็จพระสังฆราช แห่งบังกลาเทศ ซึ่งการทอดกฐินในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นบุญใหญ่ประจำปีของชาวพุทธทั่วโลกแล้ว ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคณะสงฆ์ไทย กับคณะสงฆ์บังคลาเทศ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เหมือนคำที่ว่า พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวค่ะ